เซลล์ผมยังคงจะนะครับ Lucky Block กันอีกแล้วนะครับผมทุกคน
แล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Universal กับ Lucky Block Multiversal นั่นเองนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาทำการอัปเดตใหม่แล้วผมก็เลยมาเปิดกันนั่นเองเนาะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้สอง Lucky Block นี้เนี่ยคือเราเปิดกันแล้วเกม crash แล้วก็หลุดไปหลายรอบมากเลยฮะบอยมึงรู้ไหม
กูจำไม่ได้กูว่าไม่ใช่
เออเดี๋ยวมันก็รู้อ่ะแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับตัวที่ทุกคนขอมานั่นเองซึ่งคือครีปมังกรนะครับซึ่งมันเพิ่งอัปเดตมาในซีซั่นที่อะไรวะ
ซีซั่นที่ผ่านมาไป
ก็คือซีซั่นปัจจุบันตอนนั้นปัจจุบันเวลานี้ทุกคนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามันคือตัวอะไรก็คือว่ามันคือตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้มาจากไหนก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมาจากการที่เราฆ่า Dark Slayer นะครับทุกคนคือบอยถ้าเราฆ่า Dark Slayer ครั้งแรกเนี่ยคือมันจะไม่มีครีปออกมาใช่ไหมแต่ว่าอัปเดตใหม่เนี่ยเพราะถ้าเราฆ่าเนี่ยไอ้มังกรครีปตัวนี้เนี่ยมันจะออกมาสามเลนเลยแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมันจะไม่ออกมาถูกไหมถ้าเราฆ่า
อืม
Dark ครั้งแรกเออแต่รอบที่เขาออกมานะครับทุกคนซึ่งไอ้ครีปมังกรตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะใช้ปืนเออใช้ปืนยิงนะครับทุกคนซึ่งถามว่าเลือดเยอะไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจทุกคนอ่ะก็คือตัวนี้แหละที่ผมขึ้นได้ดูนะครับทุกคนเพราะว่ามีคนขอให้สู้มาเนาะมาพร้อมไหมยัง
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับปุ๊บอ่ะโอ้โหเริ่มมาก็อ้าวอันนี้อะไร
อ้อ โอ้โหได้แต่บอล
ไอ้โอ้ยโอ้โห
อ้า
เออบอยกูสงสัยอยู่ว่าไอ้ lucky block นี่เนี่ยมันจะทำให้ของหายด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแบบของมันเยอะมากเลยอะ
ว่ามันทำได้
เอออาจจะอันนี้คืออะไรอะบ่อน้ำเหรอ ฮะก็อ๋อที่จะเพจวางไม่ได้หรือเขาทำผิดวะคือเขาวางที่จะเพจไว้แต่มันไม่มี lucky block อยู่ข้างล่างแล้วจะทำมาทำไมกู game mode จงอยู่ใจเย็นอุ้ย
แม่งก็มันยังไม่โดน
ก็กูไปดูว่ามันมีอะไรไงอ่ะต่อไปอันนี้กางเกง elite หัวกางเกงไฟ หัวเปลี่ยนใหม่คือแบบผมไม่ค่อยคุ้นเลยนะเดี๋ยวบอยก็บอกมันก็ไม่คุ้นทุกรอบถามว่าจริงไหมก็จริง
อืม
<laughs> นั่นแหละผมจำอะไรไม่ค่อยได้ทุกคน
ก็ ก็รู้นี่
เฮ้ยบอยแอปเปิลนี่เคยเห็นไหมฮะแอปเปิลเนี่ยสีเขียวเนี่ยเคยเห็นไหม
เคย
หรออ่ะในลองกิวดิเผื่อโหดโอ้ยอ้าวอะไรอ่ะเดี๋ยวว่ามาจากไหนเดี๋ยว
จะด่ามันนะมึงโดนตีปุ๊บมันจะอ๋อชุดเกราะมันแน่เลย
อ๋อ โอ้โห บอยมึงเชื่อกูยังไม่สอน lucky block นี่ทำเกมละแคสแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกพยายามเรายังไม่หลุดเลยบัก
โอ้โหของโหดขนาดนี้มาต่อไปอ้าวบอยมึงจะบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
มันจะได้อะไรวะ The Universe โอ้โหที่มันจะมีบอสอยู่หรือของข้างในนะ
อ๋อ ไอ้บอสอยู่ข้างใน
แป๊บนึงนะไหนผมบินเข้าไปดูดิโอ้โห บอส มึงอย่าบอกนะว่าเป็นกรง
มึงก็ปาดมึงก็ปาดดิมึงก็ปาดดิมึงก็ปาดดิ
บอย มันเป็นกรง spawn แบบวางไว้แบบร้อยกว่าอันในปราสาทนั้นแต่ข้างบนนั้นมีกล่องปะวะไม่น่าอ่ะเผื่อทุกคนอยากรู้พาบินขึ้นไปดูก่อนเป็นปราสาทที่นั่งแล้วกล่องอ่ะบอยอ่ะเผื่อบอยอยากเห็นมา
ไม่เอาอย่าพาโอ้กูกูสาหนีไปเปิดที่ไกล
บอย ดูดิโคตรแหลกเลยอันนี้ก็ไม่มีของทุกคนมึงก็ทำอลังการเกินป่าเราไปจากที่นี่กันเถอะได้เวลาย้ายถิ่นมาต่อไป อ๋อกู game mode หนึ่งอยู่เอาแล้วก็เปิดได้ดาบโอ้ย game mode ศูนย์สิวะเอาค้างเหรออ่ะมึงเปิดกล่องนั้น
ค้าเก่งค้าค้าเก่งเหลือเกิน
กูกลัวใช่ กลัวใช่นั่นไงแล้วก็ใช่จริงด้วยโอ้ไม่ของมึงมาเปิดกูไม่ได้เปิดกล่อง
ของมึงอะ
Universe มาต่อไปงั้นเราไม่ต้องเปิด Universe เยอะไหมล่ะ Universal เนี่ยโอ้ยกูเครียดอันนี้ Netherite เอ่อถามว่าเออผมว่าอันนี้แหละดีกว่า Elite เพราะไม่ Invisible ด้วยอันนี้กางเกง The Uni เอ่อ The Uni โอ้โหเปอร์เซ็นต์ Attack Damage บอยกูแค่ใส่กางเกงเนี่ยมือเปล่าตีมึงตายหรือเปล่า อ่ะเฮ้ยตายจริงด้วยโอ้ บอยทำไมของมันโหดจังวะ อ่ะอันนี้แอปเปิ้ลอุ้ยแอปเปิ้ลใหญ่อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บอันนี้ดาบอ่ะเอามาแล้วกันผมว่า
เออ แล้วกูจะรอหาตัวเองทำไม
เดี๋ยวบอกว่ากินแอปเปิ้ลนะอ้าวมันมันพิมพ์ไปหาตัวเองได้เหรออ๋อได้ดีกว่า <laughs> แล้วมึงบอกเลยพิมพ์ชื่อตัวเองคลิปนี้ไม่น่ามีบอสอันนี้เป็นหมวกส้มผูเหล้าอ๋อเฮ้ยใส่แล้วมีควันด้วยต่อไปอันนี้ธนูยิงแล้วก็อ๋อรู้สึกธนูมันมันยิงดูยิงโง่จังเลยอ่ะอ้าวแล้วก็ไม่ตายเฮ้ยมันมันมันกันไฟด้วยว่ะโคตรเท่เลยอ่ะ
ได้แน่ๆเลยกูว่าต้องได้แล้วแน่ๆและได้บ่อยเหลือเกิน
โอ้โห Universe โอ้
โอ้
ย
ยแล้วมันติดบาปอีกแล
บ้อยแต่กูไม่ติดพิษว่ะพอดีชุดเกราะกูมีการอ่ะนะโทษทีอันนี้เป็นไฮสติ๊กทุกคนซึ่งเราสามารถเอาไป
ว
craft ดาบได้แล้วก็ทนทนกันไปนะบอยมันที่ทนทนกับเราเธอทนเราได้เลยเธอก็ต้องทนอันนี้ได้สิอ่ะ
งุนงิดว่ะ
อันนี้เกาะกรอกเขียวใส่แล้วก็อ่ามีคนชอบบอกว่าผมทิ้งของดีไปตอนที่แบบเวลาที่น้องพิมพ์ให้เออถามว่าจริงไหมนี่ก็จริงผมเอากล่องนี้แล้วกันเพราะมันก็ไม่ต่างกันเลยอ่ะบอยไหนขอลองตีดิ อ๋อไม่ตายแล้วโอ้ยโอ้ยอันนี้ผีโอ้ยเอ้าเปิดอ๋ออันนั้นได้ผีมา โอ้ยมาดิก็เหรอโอ้โห
โอ้
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเราเปิดกล่องไออ่ามันติก่อนไหมอันนี้รองเท้าโห ใส่แล้วโคตรโหดเลยเฮ้ยอันนี้ของบอยทุกคนอะไรอ่ะเป็นแมงมุมมีของไหมบอยข้างในไม่
มีแต่แมงมุมอ่ะ
อ๋อแมงมุมไม่มีของเหรอ อ๋ออ้าวทำไมคุณช้างเลยผมติดดอทแอร์เหรออะไรวะมา
เปิดมาตัวเบอร์ได้หมดก่อนดีกว่า
อันนี้เกง Nether ไม่เอาแล้วกันนะผมไม่น่าเอาพวกเกง Netherite ทุกคนเพราะว่า Netherite มันกากอ่ะแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดแปดเก้ามี Netherite ได้โคตรเท่เลยอันนี้เป็นธนู elite เฮ้ยอันนี้ยิงรัวอยู่แต่ว่าถ้าเป็นนี้มันจะยิงไม่ค่อยรัวทุกคนเห็นไหมมันจะแบบมันจะชาร์จช้าแต่ด้านนี้แบบปั๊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 บ เดี๋ยวแม่ง
มึงเอาเวลากวนกูไปเปิดของมึงก่อน
อ่ะเปิดแล้วเฮ้ยมันเอออ้าวโอ้ บอยที่เราสังเกตไอ้กล่อง universe นี่รู้สึกว่ามันแบบจะได้ของเดิมๆนะ
แล้วกูตีนอนเองแล้วกูจะต่อยแม่ง
อ๋อนี่ไงไม่ได้ของเดิมแล้วกางเกงเขียวเฮ้ยกางเกงเขียวเฮ้ยผมว่าเอากางเกงนี้ก่อนเพราะแบบมันได้ buff อะทำไมบอยติดพิมพ์อ้าวโอ้ยแต่ buff ผมมันแต่ชุดเกราะผมมันกันติด buff อะเฮ้ยก็เลยแบบโชคดีไปหน่อยไม่ต้องมานั่งเคลียร์เฮ้ยบอยมีเกราะ bedrock
กูก็ไม่นั่งเคลียร์นะกูมันก็หายไปเดี๋ยว
อ๋อบอยมีเกราะ bedrock ด้วยว่ะโคตรเท่อะโหเพิ่งรู้เนี่ย อ่ะอันนี้รองเท้า รองเท้าเขียวก็ อ่าถามว่ามันต่างกันเออรองเท้าเขียวดีกว่าอายายหยออุ้ยบอยไม่ได้ดาบขาวแล้วนะผมจะได้ดาบ ผมจะได้
กูว่าใช่
ใช่ใช่อยู่แล้วแหละผมจะได้ดาบไอ้ขาวที่ damage infinity ใช่ไหมไม่อ๋อไม่ infinity
ไม่ มึงจำได้ไงมึงบ้าเปล่า
อ้าวจำผิด
ไม่รู้นะมั่ว
โอ้ย อ่ะมันมันเปิดได้ได้ผีรัวๆเลยว่ะอันนี้เป็นดาวทุกคนโอ้ยโอ้ยดาวระเบิดไหนดาวระเบิดอ้าวไม่เปิดอ่ะอ่ะเปิดให้
กูติดเอาแน่กูต่อยแม่ง
แล้วก็ดาวระเบิด เฮ้ยรู้สึกเราโชคดีมากเลยที่แบบเรามี buff เคลียร์ให้เองอ่ะไม่ต้องแบบติดพิษเหมือนบอยอันนี้ก่อสายลุงก่อสายลุงเอ่อได้ buff เยอะกว่าทุกคนงั้นทิ้งก่อน netherite ไปเอ้ย bedrock ไป มาผี อันนี้เป็นยาฮะเป็นไรอ่ะฮะก่อใครใส่แล้วติดพิษเหรอเอ้ยติดไฟอ๋อแล้ว
ติดไฟไม่ไม่ก็ไม่เป็นไรติดนะ
นั่น ไม่นี่ไงปลาหมึกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยอ๋อหรือพวก
ไม่ก็ไม่ติดแต่เราไม่ติดไง
อ๋ออ๋อกล่องกูกล่องกูไอไอนี่ไอพูล่าไอหมวกเนี่ย Amazing อ๋อนั่นแหละอ่ะ
Amazing Spider-Man อะเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ลูกธนูเขียวไหนลองยิงสิ อันนี้รัวรู้สึกวันนี้รัวกว่าแต่มัน power V เอออันนี้ก็ X นี่หว่าบอย X กับ V เนี่ยเยอะกว่า X ใช่ไหม
เออ
ถ้า V คือห้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นทิ้งไป X เยอะกว่าอุ้ยอันไหนกล่องกูวะ
แล้วมาเปิดวางข้างๆคุณทำไมเนี่ย
แล้วมันก็แหละมาวางอันนี้กางเกงใส่แล้วก็ ว้าย คือใส่แล้วไม่ได้ buff หรอใช่วะ อ่ะไม่ใช่อ่ะเออใส่แล้วได้ buff ถูกแล้วมั้งใช่วะไหนกูใส่ดูอีกรอบดิ โอ้อะ ชิบหายแล้วไงอย่านะ โอเคบอยเมื่อกี้กูใส่แล้วโตกู bug อะบอยแนะนำนะมึงจะเพิ่งใส่เกาะบอยถอดเกาะก่อนเดี๋ยวแบบเกมมัน bug เมื่อกี้กูตาย bug
ของอย่างแล้วของอย่างเยอะเลย
เอออ่ะโอเคถอดเรียบร้อยแล้วกูจะไม่ไปสองกล่องนี้อีกแล้วโอ้โหอัพ
อ๋อแล้วมันติดอะไรไม่ได้มึงไม่ไหวนะแม่งเลย
อัปเดตใหม่ก็แบบของโหดเกินอันนี้หมวกเต่าทุกคนเฮ้ยอ้า
เขาบอกอย่าใส่มึงจะใส่ทำไม
ไม่มันไม่ได้โหดขนาดไงมันแค่แบบโหดจิ๊ดเดียวแบบจิ๊ดเดียวจริงๆแค่ใส่แบบให้ดูเฉย อ่ะอันนี้กางเกง netherite โอเคอ้าวอ๋อจะไม่ได้ใส่กูตกใจเก่งเหลือเกินเนี่ยเหลือกี่กล่องแล้วบอยฮะ
เหลือสามเก้ายี่สิบเก้า
อันนี้ใส่แล้วติดไฟเหรออ๋อไม่ติดสามเก้ายี่สิบเก้าเหรอ
อืม
กูเหลือยี่สิบสี่ยี่สิบสองอันนี้
อืม ไม่สามเก้ายี่สิบเก้าสามกับยี่สิบเก้า
อ๋อ ก่อไฟที่กากจังเลยวะอันนี้ก่อที่กากแล้วว่าถ้าก่อไหนโหดจะไปใส่นะใส่แค่ก่อกากก็พอนั่นแหละอันนี้รองเท้า netherite อ่ะกากใส่ได้อ้าว
ขาเรียบร้อยกูได้ละ
โอ้โหได้แล้ว
พอจะ work กูหมดละ
โอเคผมเปิดสองก่อนนี้แล้วผมทรมานอ่ะอันนี้อันนี้สามหมื่นใช่ไหมอ๋อเจ็ดห้าไม่ค่อยรัวเลยทิ้งไป มาอันนี้เปิ้ลเขียวเรามีเอ้าโอ้ยเอกวองเพชรนี่ก็มาอยู่ในแถวนี้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว กูทรมานกูไม่อยากเปิดแล้วถ้าดูเขียวไม่เอาโอ้โหไอไอคือหนึ่งใช่ไหมบอย
อ่า
ว้ายเอ้ากูเป็นผีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ที่ไอ้ตัวเมื่อกี้อาจจะตีของไงกูจำได้ดาบมันอะ
เหรอโอ้โหงั้นก็ควรพิมพ์ปิดรูอ่ะกูพิมพ์ปิดไว้ก่อนโอ้ย บอย
กูไม่รู้มันหายหรือเปล่าแต่กูกูรู้สึกว่ามันจ่าย
โอ้ย อ้าวบอยแต่กูยังไม่ได้ buff เลยอ่ะเอ้ยกูยังไม่ได้ดาบเลยบอย ไอ้บอยไม่ได้ดาบแล้วอันนี้อ่ะอันนี้ใส่แล้วก็อ๋อวิ่งเร็วอ่ะถอดแล้วกันฮะอะไรอ่ะก็สตีฟหรือเปล่า
เฮ้ยขายวะเนี่ย
อันนี้ค้างเหรอ เอาอ๋อค้างแล้วมึงเปิดกล่องแล้วแน่ๆนั่นไงกูว่าแล้ว
อืม มึงมึงอ่ะ
แต่
กูหมดแล้ว
ไม่บอยไอ้กล่อง universe อะคือได้ไม่ใช่ multi multi คือไม่ได้มึงเปิด multi ไอ้มึงเปิด multi มาแล้วโอ้โห
อ๋อแล้วบอกให้กูเปิด Multiverse ให้หมดก่อน
กูหมายถึง universe กูกูพูดผิดเหรอว้ายไอ้บอยขายกูหน่อยบอยไอ้กูหายไอ้บอยไปดิไอ้บอยไอ้ไอ้บอย มึงโอ้โห พิมพ์นานเนาะฮะ
กูไม่ได้พิมพ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย บอย เรารีบเปิดทั้งหมดได้ไหมกูไม่อยาก
กูจะกูท้อแท้ชีวิตเรามันไม่ไหวแล้วนะ
กูกูไม่ได้แต่ดูเลยอันนี้สามหมื่นผมว่าจะเอาสามหมื่นดีกว่าเพราะสามหมื่นได้เยอะกว่า ถ้าดูอีกแล้วดาบมึงเยอะแยะมึงมึงให้ดาบกูมาเถอะนะบอยมึงได้ดาบกี่เล่มวะ
โอ้ได้จะ นั่นมันเยอะมาก
เหรอ เขาเอาเอ้ยเอาอ๋อผมติดรถแอร์ กูขอสักเล่มบ้างได้ไหมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไอ้ขนมปังจำไม่อยู่กินแล้วไม่มีอะไรเลยกูจะสู้กับบอสได้ไหมเนี่ย
นี่เปิดให้มันหมดดีกว่ากูจะได้พ้นจากการ
ว้ายไอ้บอยเฮ้ยเฮ้ยดาบไหมไม่ได้อ่ะโอ้ยกูกูพูดมันนี่รอไปก่อนเลย โอ้ยติดพีกแล้วบอยมึงช่วยเตยนะถ้ากูจะเปิดสอนลักกี้บ็อกเนี่ยกูจะไม่เปิดอีกแล้วโอ้โหบอยแมน
เดี๋ยวเราก็ลืมหมดแล้วเว้ย
เอาหมดเร็วจังเลยบอยเทคสติ๊กนี่ไม่ damage แปดเองนะไหนตีเป็นไงเข้าไหม ไม่น่าเข้า
ไม่ นี่ไง
กูควรต้องใช้ดาบเป็นไรสินะโอ้ยดาบกูอยู่ไหนแรกก็ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ปั๊บเลยอะไอ้บอยดาบอันนี้ไม่ทำให้ของหายใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
อ๋อแต่ดาบขาวอ๋อนึกว่าดาบขาวทำของหายไอ้ดาไอ้บอสที่บอกไอ้ไอ้ไอ้ดาบสีไหนที่ทำให้ของหาย
ไม่รู้มันดาบใหญ่จับได้แค่ดาบใหญ่
อ๋อดาบใหญ่ของมึงก็ดาบใหญ่ของกูก็ใหญ่มันก็ใหญ่ทุกอัน
ไม่มันมันใหญ่มันใหญ่มากเว้ย
อ๋อใหญ่แบบมากๆของมากๆใช่ไหม
เออ
ต้องใหญ่ขนาดไหนอะฮะ
อย่า teleport มานะ
อ่ะทำไมอะทำใหญ่
อยากเกิดกลางทะเลไหม
อ๋อโอเค อันนี้ก่อนนี้ก็เอ่ออันนี้ใช่อ่ะผมว่าเอานี้ดีกว่าโอเคโอ้ยโอ้ยแล้วมันติดมันติด slow อะไรวะเนี่ยอ๋อทุกคนเลยใส่อะไรติด slow อ๋อก่อนที่มันใส่แล้วติด slow นี่หว่าอันผมไม่น่าเอาทิ้งไปกูก็ว่าอะไรไอ้บอกว่าผมเพราะผมไปยืนใกล้นั่นอ่ะเออบอยลืมถามบอยหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อันนี้ทิ้งไป ได้ดาบดาบเอ้ยดาบอันนี้หรือเปล่าโหดาบไปสามพันใช่ดาบนี้ไหมบอยไม่ใช่ใช่ไหมดาบ elite อ๋อนี่ดาบเล็กโอเคไม่หาย
ดาบดาบเล็กแค่นั้นมึงกลัวของหาย
<laughs> อันนี้อ่ะไหนขอลองตีหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่ตีแล้วสักพักหายเอาบอยไม่เอาภูเล่าเหรอฮะลักกี้ไอ้นั่นน่ะกรอบภูเล่าอ่ะฮะนั่นน่ะ
มันมันไม่ unbreakable แล้วใช่ไหม
อ๋อโอเคอันนี้มืดเหรอวะเอาฝนตกโอ้โหอันนี้ยาอะไรอ่ะบอยเขาบอกว่าเป็นกาแล็กซี่แก๊สอ่ะเป็นเป็น
เอาดาบตีกูดิ
ยาพิษอ่ะอ่ะตีแล้วเป็นไง
ตีรัวๆดิ
ตีอันอันนี้
เอ๊ะ
อ่ะมันค้างตีแล้วมันค้างอ่ะโอ้ยไอ้บอย
บอกกาก
ไอ้บอยหมดแล้วกูเหงาอ่ะ เราเหลือเราอยู่คนเดียวมาจะหมดแล้วบอยเจเยวนะมาห้ากล่องสุดท้ายไอ้บอยแต่ห้ากล่องสุดท้ายเลยจะได้นั่นไงกูปุ๊บปุ๊บได้ปั๊บเลยประสาท <laughs> กูท้อผมนึกว่าอัปเดตแบบเขาจะแบบเอาประสาทที่ออกแล้วสุ่มเข้ามารัวเดิมเลยเพราะว่ารอบที่แล้วเขาก็ทำรัวๆทุกคนนั่นแหละเนาะใครสงสัย อ่ะหมดแล้วอุ้ยได้เปิ้ลดาบปิดท้ายว่ะอ่ะไหนลองกินดูสิโอ้โหเออมึงอย่าได้เลยอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยไอ้บอยทำไมกูมีกระตุกจังวะเป็นไรวะ น่าจะพอได้กูสปอนได้เยอะมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอออ่ะหมดแล้วทุกคนก็จะขอสู้กับบอสคลิปมังกรดีกว่าอ่ะละครับทุกคนตอนนี้มาจัดของเสร็จเนาะซึ่งก่อนที่ผมใส่ก็ประมาณนี้เนาะบอกเลยว่าถ้ากิน buff เนี่ย กูว่ามีแววเกม crash แน่ๆเลยซึ่งผมไม่อยากของเข้าไป
งั้นเราก็ไม่ต้องใส่
งั้นผมถอดเกาะอันนี้สักชิ้นนึงก่อนละกันเนาะเพราะว่าแบบไอ้เกาะนี่เนี่ยตัวทำให้แบบ buff เยอะเลยอ่ะแล้วเคลียร์เพราะเรา buff จะเหลือแค่นี้เดี๋ยวน้องบอกพี่เปิดมาแล้วไม่ใส่ทำไมอ่ะงั้นใส่เกาะใส่ลงไปก่อนเถอะละกันเดี๋ยวเกาะนี่เนี่ยค่อยใส่ต่อสู้กับบอยแต่กิน buff เนี่ย กูไม่เอาเกมนะอ่ะแอปเปิลดำกินแล้วก็เอ ผมขอกินแอปเปิลได้แค่ลูกเดียวนะเพราะว่ายังไงตอนสู้กันเนี่ยเราต้องถอดก่อทุกคนมาเดี๋ยวผมขอกินแค่นี้พอนะทุกคนจะเพิ่งด่าผมนะเพราะว่าผมกลัวกินแค่จริง
ผมละ
เท้าแล้วก็เตกเลยไหนแป๊บนึงนะบอยอยากให้ลองมังกรเขาจะยิงเป็นไงในเกม หูโอ้โห <laughs> คือคือมังกรเขายิงไงทุกคน
อืม และแล้วกูเอาของมาครบเซตไงอืม
โอ้โหมังกรแต่มังกรเฮ้ยแต่มังกรอื่นอยู่นะแต่เขายิงช้ามากเลยอ่ะก็เขาเป็นคลิปแล้วบอยจะอะไรเขามาก อ้าว
เรียบร้อย
นั่นไงยังยังใจเย็นอ้าวพอบอยแล้วจะเอาธนูยิงหรือเปล่ามาเลยแคมาเลยขาเออใช่ใช่ ใช่ไหม
อ่ากูไม่ตีกูไม่ยิงละ
อ๋ออ่ะ
ไม่เกี่ยว
อ่ะตีอันนี้ผมตีอยู่ทุกคนเพราะผมตีไกลโอ้โหล่าสุดตอนนี้เกมค้าง กูจะไปเปิดอีสองลักกี้บล็อกอีกแล้ว
รีบตีเราจะได้เกาะ
มาพอตรงนี้ยิงดิโอเคจบเกม มาจบมาเรามาเรามาสู้กันเถอะซึ่งเดี๋ยวเราลองใส่เกราะสู้ก่อนนะบอยเอางี้เราใส่เกราะสู้ก่อนแต่ว่าตอนใส่เกราะเนี่ยเพิ่งกิน buff โอเคไหมมึงได้ buff เยอะไหมเกราะมึงอ่ะเพราะเดี๋ยวมัน
โอเค
crash อ่ะอันนี้ผมเคลียร์ buff นะ
เอาละ
มาพอแล้วก็เริ่มไอ้ใส่เกราะดิมึงใส่อยู่เหรออ๋อกูไม่เห็นดาบมึงบังมาพอแล้วก็เริ่มเลย
ใส่อยู่
อ้าวโอ๊ยอันนี้ผมตีบอลไม่ถึงเหรอวะ เอ้า อ๋อโอเค เอ้ยโอ้โหเลยครับเรียบร้อยครับอ้าวเอ้ยอยู่ไหน เอ้ยเออไม่โดน เออโดนแต่ก็ไม่ตายอ่ะนั่นแหละบอยถอดเลยถอดเลยเราต้องมาวัดกันที่ buff แล้วสินะกิน buff เลยจ้ะอันนี้กูเคลียร์ buff ให้แล้วนะอ่ะกินเลย
อ่ะ
ไหนจะเยอะบอกวะแต่ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่ะแป๊บนึงนะบอยกูอยากเฮ้ยกูกูขอมันหายวะคือผมไม่กล้าแชร์เนี่ยผมไม่น่าแชร์ทุกคนทุกคนจะด่าผมนะผมกลัวแบบของมันหายวะ
ใช้แค่ดาบนะ
อันตรายไม่ใช่ธนูเหรอ
ไม่เอามันใช้ดีใช้ไหมอ่ะ
อ่ะ ได้ได้อันนี้อันนี้เป็น buff ลายอันนี้ก็ buff ลายทุกคนอันนี้ก็ buff ลายมาไหนอยู่ไหน
เฮ้ยหมดแต่เลือดเดี๋ยวบัฟกูหมด
มาพร้อมยัง
เอาละ
อันนี้กูกินหมดยังวะอ่ะเดี๋ยวน้องผมพี่มาลืมกินอ่ะหมดแล้วนะมาพร้อมยัง
มา มา
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอยมึงมึงตายเพราะตัวเอง
หืม ดาบกูมันตีไกลอ่ะ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะไหนมึงไม่ไม่ไม่ถือดาบไม่ถือดาบแล้วมึงตีกู อ้าวอ่ะไหน
แล้วมันจะท้อนตัวเองกูเตะ
อ๋ออ้าว โอ้โห
บัฟกูโคตรกากเลยไอ้แม่งดูดิแอปเปิลในร้านดู
ไหน ไหน อ๋อมึงได้แค่นี้โอ้เดี๋ยวนะนี่มันแอปเปิลพูเล่าไม่ใช่เหรอทำไมแอปเปิลพูเล่ากากอ่ะ
แอปเปิลโคตรกาก
โอ้โหอ่ะไหนมาลองกินสองอันดิอันนี้พิซซ่าไก่แอปเปิลไอสองอันเนี้ยอ่ะลองกินดิ
พวกพวกใช้พิซซ่าไอ้นี่ละ
อ่ะกินดิ
เออพิซซ่าพิซซ่าเกาะแดงแล้ว
อ๋อเออพอพอพิซซ่าอ๋อชนะพิซซ่าคือตอนนี้กูเกาะ enchant แล้วก็เกาะแดงเต็มสิบอันเว้ย อ่ะวันเราใช้แป๊บนึงนะ
แล้วมึงดูดาบกูตีห้าร้อยบล็อกอะ
ฮะอันนี้ดาบของบอยอ๋อตีไกลฮะแป๊บนึงนะบอยไหนขอรอเชนโนยิงดิ อ่ะ ถึงยิงรัวไงก็ไม่ทัน
ชนะชนะพิซซ่าเหรอภูมิใจเหรอ
เอออ่ะไหนอันนี้คืออะไรอยากรู้ โอเคกูรู้แหละบอยแต่ถ้ามึงได้แกแล้วแต่ไงชื่อมือขึ้นก่อนไงมึงก็แพ้กูอยู่ดีเออเย้
เย้ชนะสักทีเราจะแพ้มานาน
เมื่อ เมื่อกี้ผมปาแกดูคนก็คือนั้นปาแล้วตายทั้งทั้งเกมเลยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนะครับแล้วก็ชนะบอสไปส่วนบอสก็ชนะไปนะเย้ชนะเพราะพิซซ่าได้พิซซ่ามาแต่แอปเปิลพูเล่ามันควรจะโหดนะบอย
เป็นไงชนะไม่ได้ชนะอะไรดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจสิ <laughs> เย้ชนะแล้วโอ้โหชนะเพราะพิซซ่าขอบคุณพิซซ่านะ
สำหรับคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมดูตาดิชามาที่คลิปหน้าบาย